สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา สอนวิธีทำให้นกเชื่องกันนะครับ นกตัวนี้เป็นนกป่านะครับ นกป่าคือนกที่จับมาจากป่าครับ ครับ อุปกรณ์ ที่ต้องมีในการฝึกนกนะครับ ไม้เสียบลูกชิ้นแบบยาว และที่ขาดไม่ได้เลยครับคือหนอนนก หรือถ้าใครไม่มีหนอนนก สามารถใช้กล้วยสุกก็ได้นะครับ ครับ วิธีทำให้นกเชื่องขั้นแรกนะครับ เราต้องกดอาหารก่อนครึ่งวัน ให้กินแต่น้ำครับ เหลือไว้แต่น้ำเอากล้วยกับอาหารเม็ดออก แล้วทีนี้นกก็จะหิวครับ หลังจากนั้นครับ เราต้องมีไม้ลูกชิ้นแบบนี้ครับ ช่วงแรกจะใช้ไม้ยาวก่อนนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นอาหาร มาล่อครับ จะเป็น กล้วยหรือหนอนก็ได้ครับ เอามาเสียบกับไม้นี้ แล้วก็ป้อน ตอนแรกนกจะยังไม่เชื่องนะครับ นกจะแหมาก ครับ ต่อนะครับ เอาหนอนมาเสียบไม้แบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะไปป้อนนก ทำแบบนี้ซ้ำๆไปเป็นเวลา7วันนะครับ ทำทุกวัน เดี๋ยวนกก็จะเชื่องกับเราเองครับ ผมกินเมล็ดแล้วก็ เสียบใหม่ครับ แล้วก็ป้อนใหม่ ช่วงแรกๆก็จะไม่ค่อยกล้ามากินครับ เดี๋ยวพอป้อนซ้ำๆไปมันก็จะชินแล้วก็ กล้ามากขึ้นครับ หรือถ้าใครไม่มีหนอนจะใช้กล้วยแบบนี้ก็ได้นะครับ กล้วยเสียบไม้ แล้วก็ไปป้อนครับ กล้ากลัวๆนะครับ ระแวงไม่ค่อยกล้ามากิน กินน้ำแล้วครับ น่าจะอิ่มแล้ว ครับก็ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะคุ้นกับเราเองครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ เลี้ยงนกป่า ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ